สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube vbaseone Official นะครับผม วันนี้จะมารีวิวที่ ติดโทรศัพท์ติดรถจักรยานครับผม อันนี้เป็นอันใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ของมันดีมากๆเลย แต่เรื่องการจัดส่งมันแย่ไปหน่อยนะ <laughs> แต่ว่าพัสดุกลัวมันเสียหายไง ผมเลยไปจัดการมันครับ อ่ะวิธีลูกเล่นมันจะเป็นยังไงก็ดูกันเลยดีกว่าครับ
นี่ก็เป็นการหาเรื่องใส่ตัว พ่อแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรให้ย้ายไป
นี่ก็จะเป็นตัวนี่มันสำคัญมากครับ
เรา
มันสามารถหมุนได้ครับ แต่ละข้างเลยนะครับ อันนี้ กดปุ่มได้ครับนี่ อย่างนี้เลย มันดังกล้องหน่อยนะ อืม ผมลองใส่นี่ดูนะฮะ ก็ แบบใช้ได้อยู่นะฮะ นี่ มันตั้งออกมาอย่างนี้ได้อยู่นะครับ ก็ให้มันประมาณเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปติดกล้องก่อนนะครับนะ แป๊บนึง แล้วยังมีที่ตัวไขนี่สำหรับไขเจาะนะฮะ พอดีติดให้อยู่ครับ ก็ เห็นไหม อันนี้ กดแล้วก็ดังป้องเลยครับผม นี่ อันนี้มันวัสดุมันแข็งแรงมากฮะ แต่ว่ากลัวพัสดุเสียหาย อันนี้มันเป็นแค่พลาสติกธรรมดา ก็ทนทานแล้วนะครับ เวลาไปไหนมาไหนก็ใส่มือถือได้ครับผม ถ้าคลิปนี้ชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่อง vbaseone และ Hero Champ ด้วยครับ และกำลังใจต่อไปครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่เจอกันใหม่ สวัสดีครับ